มันหาข้าวหาน้ำให้กินหรือไง นายกอนุทินขอร้องประชาชนชาวไทย อย่าไปใช้คำรุนแรงกับกัมพูชา ว่าขวางการกู้วัตถุระเบิด ย้ำตอนนี้กำลังทำตามข้อตกลงสี่ข้อ เชื่อมั่นว่ากองทัพรู้วิธีปกป้องประเทศ นายกอนุทินให้สัมภาษณ์ว่ามีรายงานข่าวว่าทางกัมพูชาขัดขวางไม่ให้ผู้สังเกตการอาเซียน เอ โอ ที เข้าสังเกตการการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์อย่าเพิ่งใช้คำว่าขวางเขาประชุมกันตลอดตนได้พูดคุยกับพลเอกอุกิจบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาว่ากำลังดำเนินการอยู่เรื่องการถอนกำลังและการเก็บกู้วัตถุระเบิดยังมีการพูดคุยกันต่อไปแม้ว่าอาจจะไม่ราบรื่นแต่เป้าหมายต้องชัดเจนไม่ใช่ว่าขัดขวางแล้วฝ่ายไทยจะยอมเราก็จะยอมถ้าทำให้เราไปสู่สันติภาพและสันติสุขทั้งนี้ประเทศไทยยังคงย้ำเงื่อนไขสี่ข้อคือถอนอาวุธเก็บกู้วัตถุระเบิดปราบปรามสแกมเมอร์และแก้ไขพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกัมพูชาทั้งสี่ข้อนี้จะต้องได้รับการตอบสนองทั้งฝ่ายทหารกองทัพเราจึงจะดำเนินการในเรื่องเชลยศึกการปักปันเขตแดนและการคุยเรื่องอื่นๆต่อไปยืนยันว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการของกัมพูชาจ้าพอนายกไง